สูงสุดนะครับนะณปัจจุบันก็คือ Blue Diamond เราได้รับเกียรติจากท่านนะครับ ซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยท่านยังรับราชการนะครับ เป็นพยาบาลวิชาชีพนะ อยู่จังหวัดเพชรบุรีนะวันนี้โค้ชจีจำได้นะครับ <laughs> นะครับ เป็นสาวสวยนะครับ
<laughs> จำได้
เป็นผู้หญิงแกร่งและ working woman นะฮะของขวัญใจมหาชนของบริษัท Top Up Free ของเรานะครับ วันนี้นะครับท่านให้เกียรตินะห้อง OPP Online Platform ITS นะครับ จะมาบอกเคล็ดลับและวิสัยทัศน์สู่ความสำเร็จนะครับ ให้กับทุกๆท่านทุกๆคนเลยดังนั้นวันนี้ครับ คนใหม่ที่ต้องการความสำเร็จอย่างรวดเร็ว แบบไม่รอช้าครับ เพราะท่านเป็นผู้ที่ทำสถิตินะครับ รับรายได้หลักแสนบาทเร็วที่สุดนะครับใน Top Up Tweet นะฮะใช้ระยะเวลาเพียงแค่
ไม่
8 วันเท่านั้นเอง
ใช้คนนั้นแล้ว
แล้วก็ใช้ระยะเวลาแค่ 140 กว่าวันครับ ประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Emerald มีรายได้หลักแสนติดต่อกันเกิน 6 เดือนนะและใช้ระยะเวลานะครับแค่ปีกว่าๆครับ ขึ้นตำแหน่ง Blue Diamond ณปัจจุบันครับ ไปพบกับท่านเลยดีกว่านะครับโค้ชสิพัชชาภูริรันธนกุลนะฮะหากโค้ชสิพัชชาพร้อมแล้วให้เกียรติรับไมค์จากโค้ชจีได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ฉันเป็นคนรวย ฉันคือมหาเศรษฐี ฉันมีเงิน 1,000 ล้าน สิพัชชาภูลหิรัญธนกุลสวัสดีค่ะ ขอบคุณท่าน MC โค้ชจีคนเก่งของเรานะคะ แล้วก็นะคะสวัสดีนะคะสมาชิกใหม่ทุกๆท่านนะคะแล้วก็ผู้นำพันล้านทุกท่านเลยนะคะที่วันนี้นะคะเราโชคดีนะคะได้มาพบเจอกันเนอะนะคะวันนี้ยินดีมากๆนะคะที่จะได้มาแบ่งปันวิสัยทัศน์ 4Y นะคะที่ยึดถือคติเนอะนะคะใครเจอเราคนนั้นโชคดีนะคะเราเจอใครคนนั้นโชคดีนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ168ท่านนะคะโชคดีไปด้วยกันนะคะโชคดีทุกคนเลยนะคะก็สิเอนะครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้นะคะก็นะคะ ไม่หวังว่าทุกท่านนะคะก็ไม่ได้คาดหวังว่าทุกท่านจะจำได้หมดทั้งครึ่งชั่วโมงเนอะนะคะขอทุกท่านจำเพียงแค่สักหนึ่งประโยคหรือหนึ่งคำพูดนะคะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจนะคะที่เราจะสำเร็จไปด้วยกันนะคะก็ยินดีมากๆเลยเนาะได้มาแบ่งปันเนาะนะคะในห้องนี้นะคะอันดับแรกเลยนะคะชื่อสิพัชชานะคะชื่อเล่นสินะคะก็นะคะใน TikTok ก็คือพี่สิพยาบาลออนไลน์พันล้านนะคะมีนะคะ TikTok ด้วยนะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเราต้องการสิ่งใดนะคะเราต้องเข้าใกล้สิ่งนั้นเนาะเราต้องการพันล้านนะคะเราก็ต้องเป็นพันล้านอย่างนี้นะคะปัจจุบันนี้คะยังรับราชการอยู่นะคะตามที่ MC บอกเลยนะคะเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ7อยู่ที่เพชรบุรีนะคะแล้วก็นะคะเกือบ32 ปีแล้วนะแล้วก็ดำรงตำแหน่งนะคะ Blue Diamond ของบริษัท Top Up Tourist อยู่ณขณะนี้นะคะก็วันที่ 19 เดือนหน้านะคะ19 กันยาครบ3 ปีนะคะที่มั่นคงเลยนะคะที่นี่นะคะที่เดียวเลยนะคะอันดับแรกเลยต้องขอบคุณนะคะผู้ที่มาแนะนำ ขอบคุณผู้ที่มาแนะนำเรานะคะถือเป็นผู้ที่มีบุญคุณนะคะถ้าไม่มีท่านนะคะก็จะไม่มีสิในวันนี้ก็ได้เนอะนะคะคือคุณพี่แมวอมรจันทการจิตภักดีนะคะที่ได้มาแนะนำและเปิดโอกาสให้สิได้เข้าสู่ครอบครัว Top Up ธุรกิจอันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เนอะนะคะมั่นคงสมบูรณ์แน่นอนเลยเนาะตลอดไปด้วยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะท่านประธานของเรานะคะท่านดร.สรวัตรไพศาลสรวัตรและบอสลุงของเรานะคะคุณพัฒนารีไพศาลสารวัตรนะคะที่ท่านทั้งสองนะได้ก่อตั้งแพลตฟอร์ม ITS ขึ้นมาเนาะได้แบบว่าก่อตั้งบริษัท Top Up ธุรกิจขึ้นมานะคะแล้วก็คิดค้นแพลตฟอร์ม ITS นะแล้วก็ให้เราเป็นใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างรายได้ให้ทุกคนทุกครอบครัวลืมตาอ้าปากหลุดพ้นจากความยากจนเนาะนะคะพบกับทางรอดนะคะทุกครอบครัวเลยนะคะรวมถึงครอบครัวของสิด้วยนะคะพบกับทางรอดเลยเนาะนะคะ ก็ต้องกราบขอบคุณทั้งท่านทั้งสองเป็นอย่างสูงเลยนะคะขอทุกท่านที่นี้นะคะ172ท่านนะคะกด999รัวๆนะคะขอบคุณท่านทั้งสองท่านประธานทั้งสองแล้วก็ upline ของสิด้วยนะคะ CA เนาะนะคะ นะคะ เดิมเลยนะคะเดิมเลยก็ CA ก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนานะคะพ่อแม่ของสีเนี้ยทำไร่ทำนาเนาะนะคะสีก็เห็นถึงความลำบากของพ่อแม่มาตั้งแต่เด็ก พอจบป.6 เนี่ยพ่อแม่ถามว่าจะเรียนต่อไหมบอกเลยว่าเรียนต่อนะคะเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้อยากจะแบบลำบากเหมือนพ่อแม่เนาะแต่อีกเกียรติใจหนึ่งรู้เลยนะว่าเราต้องการที่จะดูแลพ่อแม่นะคะให้สุขสบายในบั้นปลายชีวิตนะคะจึงตั้งใจเรียนพยาบาลนี่แหละนะคะตั้งใจเรียนพยาบาลเนาะจนจบเป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะชำนาญการ7มาปัจจุบันนี้นะคะที่จะบอกว่าจะ32ปีเมื่อ1 เมษายนข้างหน้านี้นะคะ แต่ตั้งแต่เด็กเลยนะคะตั้งแต่เด็กเลยนะคะตั้งแต่เด็กมา สีมีความคิดตั้งแต่เด็กเลยนะคะคือเหมือนเราไม่ทราบเลยตอนนั้นเป็นกฎ NLP เนาะคิดเลยว่าฉันต้องรวยฉันต้องรวยคิดอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเนาะนะคะเพราะว่าต้องการให้พ่อแม่ได้สุขสบาย ทั้งที่ตอนเด็กยังไม่เห็นช่องทางรวยเลยนะแต่ก็มีความเชื่อมั่นและมั่นใจว่าเราต้องรวยให้ได้เพื่อจะได้ดูแลพ่อแม่ของเราให้สุขสบายนะคะคิดอย่างนั้นเนาะตั้งใจเรียนพยาบาลจนจบมานะคะแล้วก็รับราชการมานะคะพอรับราชการมาเนาะ ก็รู้เลยนะคะพอรู้เลยรับราชการมาสักพักหนึ่งรู้เลยว่าพอเราเป็นพยาบาลเนาะสักพักหนึ่งเนาะว่าเรารู้เลยนะเพราะว่าอะไรไหมเรารู้เลยว่าอีก7ปีเนี่ยหรือว่าอีก7ปีเนี่ยเราจะเกษียณเนาะนะคะมันราชการเราเนาะแล้วก็ทุกคนที่เป็นราชการนะคะมั่นคงก็จริงนะคะแต่ว่ามันไม่ร่ำรวยมันไม่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เนาะนะคะเพราะสีเองมองเห็นรุ่นพี่นะที่เขาเกษียณไปเนี่ยทุกคนเกษียณไปเกษียณไปเนี่ยทุกคนบางคนก็ยังเป็นหนี้สหกรณ์อยู่เลยเนาะบ้านต้องส่งรถต้องส่งเป็นหนี้บัตรเครดิตนะคะเพราะว่าการที่เราเป็นราชการเนี่ยมันมั่นคงก็จริงแต่พอเราเกษียณไปปุ๊บเงินเดือนก็ลดลงมาเนาะนะคะแล้วเราก็ไม่สามารถยกตำแหน่งพยาบาลของเราเนี่ยให้ลูกได้ถ้าครอบครัวเราไม่ได้รวยมาตั้งแต่แรกนะคะไม่มีทางที่จะรวยได้เลยนะคะชีวิตของเราเนี่ยแบบว่าเงินเดือนก็จะลดลงมาอย่างนี้นะ CA นะคะเป็นคนที่ต้องการที่จะมีรายได้ที่ passive นะคะเพราะเรามีแบบว่านะคะ มีเป้าหมายอย่างชัดเจนเลยว่านะคะฉันต้องรวยให้ได้เพื่อทุกคนในครอบครัวนะคะคิดอย่างนี้ตั้งแต่เด็กมาเลยแล้วก็จบพยาบาลมาเลยนะเมื่อมองหาจึงมองเห็นนะคะช่วงแรกนะเราก็มองเห็นเลยว่าประกันชีวิตนี่แหละนะคะน่าจะใช่เรานะคะก็ไปศึกษาแล้วมันก็ไม่ใช่นะคะไม่ใช่เนาะเพราะว่ามันไม่ตรงกับปกเราพอดีว่าเพื่อนมาชวนอาหารเสริมเนาะแล้วก็เครื่องสำอางนะคะทำให้มันเป็นจุดเริ่มต้นนะคะทำให้สีเนี่ยได้เข้ามาในงานเครือข่าย นะคะแล้วก็มองเห็นความสวยงามของเครือข่ายนะเพราะว่างานเครือข่ายเนี่ยเราทำเป็นทีมเนาะเราไม่ได้ทำคนเดียวนะคะมันไม่ใช่ทำงานคนเดียวเหมือนที่เราทำงานประจำอยู่นะคะ งานประจำของเราเนี่ยมันเป็นงานที่ active สมมุติว่าบางคนที่ทำไม่ได้นะคะรายได้ก็จะหมดไปนะคะก็จะยุติไปเลยนะคะแต่งานเครือข่ายนี้ที่เราสร้างทีมของเราขึ้นมานะคะทำให้เราสามารถสร้างรายได้ที่ passive ได้นะคะเรามีความรู้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ทีตอนนั้นนะคะเพราะว่า CA เนาะพอเข้ามาทำละเครือข่ายปุ๊บนะคะก็ติดใจในงานเครือข่ายเพราะว่ามันมีรายได้ที่ passive จริงๆนะคะแต่พอเราเข้าไปแล้วนะคะงานเครือข่ายมันก็ดีจริงนะแต่บางบริษัทพอเข้าไปปุ๊บมันก็ปรับเปลี่ยนนะคะปรับเปลี่ยนเอาคะแนนปรับเปลี่ยนเงินปรับเปลี่ยนเนาะ ทำให้สีเนี่ยอยู่นะบริษัทนี้บ้างบริษัทนู้นบ้างบริษัทคือไปตามที่เพื่อนชวนนะคะที่ผ่านมาเนาะนะคะผ่านงานเครือข่ายมาเกือบ10บริษัทนะแต่สีจะทำทีละบริษัทนะคะไม่ซับซ้อนกันแล้วอยู่ละที่ก็6เดือน1ปี2ปี4ปีอย่างนี้นะคะแต่ละที่ที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะทำให้เรามีบ้านหลังใหญ่ได้มีรถได้มีเงินหมุนเวียนได้แต่ว่ามันก็ไม่รวยนะคะมันไม่รวยเนาะนะคะเพราะงานเครือข่ายที่ผ่านมาที่เราทำมาเนี่ยจะบอกว่ามันต้องลงทุนสูงๆนะคะ 30,000 เอ่ย 50,000 เอ่ย 60,000 เป็นแสนก็เคยผ่านมาแล้วเราต้องเอาเงินก้อนของเรานะคะไปซื้อสินค้ามาสต็อกไว้ในรถเราแล้วก็ไปเดินขายให้เพื่อนไปยัดเยียดให้เพื่อนป่วยรอวันปิดยอดทุกวันอาทิตย์ที่สำคัญคอมมิชชั่นที่ได้รับมันต้องรอเป็นอาทิตย์อาทิตย์อันนี้มันยังไม่ใช่ที่เราต้องการเนาะนะคะมันยังไม่ใช่เลยนะคะไม่ใช่เลยนะคะทำให้มันไม่ตอบโจทย์ที่เราต้องการนะคะเราจึงมองหาตลอดเวลานะคะขณะที่เราทำงานเครือข่ายอาหารเสริมอยู่นะคะเราก็เป็นคนที่นะคะเชื่อเนาะมีผู้มาแนะนำว่าให้เราสวดมนต์นะคะซีเองก็เป็นคนที่สวดมนต์ตลอดเวลานะคะซีสวดนำเมลโฮลิงเงเคียวเนาะนะคะสวดมา2ปีกว่าแล้วศาสนาสวดมา14ปีกว่าแล้วนะคะเป็นศาสนาพุทธนิกายมหายานนะสวดตลอดเวลาเลยว่าขอให้เจองานง่ายๆได้เงินไวๆนะคะทุกขณะที่เราทำงานเครือข่ายอยู่ขอให้เจองานง่ายๆได้เงินไวๆสวดอย่างนี้ตลอดเวลานะคะเราก็เพิ่งมาทราบเลยว่ามันเป็นกฎ NLP นะคะเพื่อมาเจอเมื่อมาเจอท่านประธานเนี่ยโอ้เราใช้กฎ NLP อยู่เนาะนะคะในวันที่เราโชคดีนะคะโควิดกำลังมา18 กันยายนปี 63 นะคะทำให้เราได้มาเจอ Top Up Tourist นะคะที่ตรงปกกับตรงที่เราใช่เลยนะคะบริษัทมั่นคงมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะเพราะสิเคยไปที่นี่มาแล้ว คือสิไปที่นี่มาแล้วคือเป็นคฤหัสถ์พันล้านเนาะนะคะทุกคนที่อยู่ใน Top Up Tourist ก็น่าส่วนใหญ่น่าจะมาแล้วเนาะนะคะซีรู้เลยว่า Top Up Tourist เนี่ยนะคะ Top Up Tourist ของเรานี่แหละเป็นสิ่งที่สิตามหามาทั้งชีวิตนะตามหามาทั้งชีวิตเลยนะคะควบคู่กับงานประจำเนาะนะคะที่สิทำที่แบบเราจะรวยได้เนาะที่สิตั้งใจมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะมันใช่เลยนะมันเป็นความง่ายที่เราเนี่ยสวดมนต์ตลอดเวลาขอให้ฉันได้เจองานง่ายๆได้เงินไวๆนะคะมั่นคงคิดอย่างเงี้ยเพราะใน Top Up ธุรกิจของเราเนาะนะคะลงทุนต่ำนะคะลงทุนแค่สมัครเป็นสมาชิกเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะตามแผนการตลาดที่โค้ชแตนของเราเนาะโค้ชแตงของเราบอกเลยเนาะลงทุนต่ำต่ำกว่าที่10ผ่านมาทั้งหมดเลยนะคะครั้งเดียวตลอดชีวิตตลอดไปนะคะไม่ต้องซื้อแล้วซื้ออีกเหมือนอาหารเสริมที่เราเคยทำมาเนาะนะคะมันเปลี่ยนมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะที่เราเจอที่นี่นะแล้วก็สินค้าในแพลตฟอร์มของเราก็ไม่มีคู่แข่ง ไม่ใช่อาหารเสริมนะคะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับโปรเน็ตนะคะที่ทุกคนต้องใช้ทุกคนนะคะไม่กินอาหารเสริมก็ไม่ตายนะคะแต่ทุกคนเนี่ยไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีโทรศัพท์นะคะไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตตายได้ขาด10 นาทีเนี่ยแทบจะขาดใจตายเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยต้องจ่ายตามช็อปต่างๆอยู่แล้วนะคะในแพลตฟอร์มเราเนี่ยมีหมดเลยนะคะที่ทุกคนต้องการมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเนาะใน Top Up ธุรกิจของเรานะคะที่สิเจอที่นี่โดยเฉพาะช่วงนี้ด้วยนะคะ มีรถเกี่ยวกับรถที่ไม่ต้องเติมน้ำมันนะรถโบมาของเราไม่ต้องเติมน้ำมันไม่ต้องชาร์จแบตเตอรี่นะคะมันทำให้เป็นหัวเจาะนะคะที่เราทุกคนจะทำงานง่ายยิ่งขึ้นนะคะทุกคนที่เข้ามาขนาดนี้โชคดีมากๆแต่ CA นะที่ผ่านมาเป็นถึง diamond นะคะซีก็ใช้แค่เรื่องโปรประหยัด ชวนทุกคนมาเข้าโครงการการใช้โทรศัพท์ในราคาประหยัดอย่างเดียวเลยนะคะชวนทุกคนที่เราเห็นหน้าที่เรารู้จักใช้โทรศัพท์เดือนละเท่าไหร่นะคะเคยที่ผ่านมาเคยได้เงินปันผลคืนไหมนะคะแล้วถ้าทุกคนได้เงินปันผลคืนด้วยสนใจไหมนะคะตามที่นะคะโค้ชเนตตี้นะคะใช้อยู่ตามนี้เลยนะคะเหมือนกันเลยเนาะนะคะตามนี้เลยนะคะที่ใช้มานะคะเพราะฉะนั้นคือเรานะคะทำแบบง่ายๆนะคะตามที่ท่านประธานบอกเลยนะคะทำแบบง่ายๆสบายๆนะคะไม่ต้องทำอะไรแบบยุ่งยากเนาะนะคะพูดแบบง่ายๆสบายๆเลยนะคะตามที่ท่านประธานบอกถ้าเสาร์อาทิตย์นะคะใครที่ไปบริคฤหัสถ์ของเรานะจะฟังท่านประธานพูดว่า พูดเลยนะคะลืมตาตื่นมาก็พูดเลยว่าฉันเป็นคนรวยฉันคือมหาเศรษฐีฉันมีเงิน 1,000 ล้านให้พูดขณะลืมตาตื่นมาก็พูดกลางวันก็พูดก่อนนอนก็พูดทำอะไรง่ายๆอย่างนี้เนาะเราทำยากๆมาหมดแล้วทำทุกอย่างยากๆมาหมดเลยเรายังไม่สำเร็จเลยนะคะลองพูด3ประโยคนี้นะคะเราจะสำเร็จได้นะคะเพราะท่านประธานบอกเลยว่าพูดง่ายๆบ้างแล้วก็สำเร็จได้ไวๆเนาะใช้กฎแรงดึงดูดนะคะตอนนี้สิเองก็ใช้อันนี้ตลอดเลยเพราะว่าท่านบอกว่าใช้3คำนี้เราก็ไม่เสียอะไรเลยนะไม่ได้เสียกระตังด้วยนะพูด3ประโยคนี้ก็ไม่เสียกระตังด้วยนะคะก็ใช้ง่ายๆเลยนะคะขอทุกคนเนาะทำตามที่ท่านประธานบอกเลยนะคะไม่เถียงไม่ถามเนาะทำตามอย่างเดียวนะคะทำตามผู้นำนะคะเราจะสำเร็จได้ไวนะคะแล้วที่สำคัญเนาะแผนการตลาดของเรามันตอบโจทย์มากนะคะที่โค้ชแตงบรรยายนะ ที่สิบมาที่นี่ก็บอกเลยนะครั้งแรกนะอยากแค่มาใช้ประหยัดแต่คำที่บอกว่าแนะนำปุ๊บได้เงินปั๊บนะคะแนะนำปุ๊บได้เงินปั๊บพอได้ยินที่เอมอรอนคุณเปิ้ลบอกเนาะนะคะแนะนำปุ๊บได้เงินปั๊บพี่เรารอดแล้ว ทั้งที่ยังไม่ได้รู้เลยว่ามันคืออะไรเนี่ยแพลตฟอร์ม ITS ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะแต่คำบอกว่าแนะนำปุ๊บได้เงินปั๊บนะคะเรารู้เลยเอ้ยมันโดนใจมัน get อ่ะมันรอดเพราะที่ผ่านมาเราต้องรอเงินไปอาทิตย์เรายังทำได้เลยเรายังผ่านมาได้เลยเนาะนะคะแต่ที่นี่แนะนำปุ๊บได้เงินปั๊บฉันรอดแล้วคิดอย่างนี้เลยนะคิดขึ้นมาเองเลยเนาะนะคะมันจะได้เป็นอย่างนั้นเนาะเราคิดอะไรเราก็จะได้อย่างนั้นนะคะคิดว่าเราจะมีรายได้ที่ passive เราก็ได้นะคะและสิ่งอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่า Top Up ธุรกิจของเรานะคะมีวัฒนธรรมองค์กรที่ยอดเยี่ยมเนาะนะคะช่วยเหลือกันนะคะไม่แบ่งแยกสายงานนะคะไม่เหมือนเครือข่ายอาหารเสริมนะคะที่ แบ่งแยกสายงานเนาะแบ่งแยกสายงานหมดเลยนะคะไม่ให้ข้องแวะข้องเกี่ยวกันนะคะแตกต่างที่สิผ่านมาอย่างสิ้นเชิงนะเพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาที่นี่ขณะนี้นะคะทุกคนโชคดีมากที่ได้มาเจอ Top Up ธุรกิจนะคะมีคนที่รักท่านนะคะ นะคะแล้วก็ท่านรักเนาะพาเข้ามานะคะคนที่ท่านรักแนะนำท่านมานะคะท่านจงฟังเขาเลยนะคะเขารักท่านจึงพามานะคะทุกท่านโชคดีนะเป็นจังหวะชีวิตที่ดีของทุกคนนะคะที่ได้มาเจอ Top Up ธุรกิจณขณะนี้นะคะณขณะนี้เลยทุกท่านโชคดีมากๆเนาะโดยเฉพาะ Top Up ธุรกิจของเราเนาะมีห้องเรียนรู้นี่มากมายนะคะห้องเรียนรู้ตั้งแต่ตี 5เป็นต้นไปก็ห้อง Diamond เนาะห้อง CEO ออนไลน์บ่าย 2 โมงก็ห้องของ Diamond โค้ชวิเชียนนะคะ1 ทุ่มเป็นต้นไปก็มีห้องเรียนรู้อีกมากมายเนาะนะคะห้อง ITS ออนไลน์นะคะห้อง OPP ออนไลน์นะคะจะจันทร์ถึงศุกร์เลยห้องรวมพลังของพี่สิเองนะคะเหมือนกันเลยนะคะมีมากมายเลยเนาะนะคะทุกท่านที่ตัดสินใจที่จะสำเร็จนะคะไม่ว่าจะคนใหม่หรือคนเก่าสำเร็จได้แน่นอนนะคะจะบอกงี้เลยนะคะถ้าเราทำ Top Up ธุรกิจง่ายมากๆถ้าทุกคนทำที่นี่นะคะไม่สำเร็จนะคะไม่ต้องไปทำที่อื่นแล้วเพราะพี่สิการันตีนะคะเพราะว่าสิเองผ่านที่ยากๆมาหมดแล้วนะคะผ่านที่ยากๆทั้งหมดมาหมดแล้วเนาะนะคะที่นี่ง่ายที่สุด ผ่านมาหมดแล้ว10 กว่าค่ายนะคะผ่านการลงทุนมาสูงๆหมดแล้วผ่านถูกหลอกไปวิ่งมันนี่เกมไป2ค่ายนะคะที่นี่ของเราเนาะนะคะครั้งเดียวตลอดไปนะคะครั้งเดียวตลอดไปเลยเนาะนะคะง่ายที่สุดเลยนะคะง่ายที่สุดเลยทีนี้สิอยากจะบอกว่า ทุกความสำเร็จนะคะล้วนมีราคาที่เราต้องจ่ายที่คุณต้องจ่ายเนาะในวันนี้นะ Top Up ธุรกิจเราก็ไม่ต้องจ่ายด้วยเงินมากมายนะคะตาม XL สูงสุดก็10,000 กว่าบาทตามที่แผนการตลาดเนาะแต่เราต้องจ่ายด้วยใจนะคะเราต้องจ่ายด้วยความเชื่อมั่นนะคะความสำเร็จมันขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นของเรานะคะใน Top Up เราเชื่อมั่นนะคะมากเราสำเร็จได้ไวเชื่อมั่นเกิน 100% นะคะเราก็สำเร็จได้ไวนะคะมันอยู่ที่เราว่าเราเชื่อมั่นนักน้อยแค่ไหนนะคะเรานะคะเชื่อมั่นศรัทธาเกิน 100% นะคะในบริษัทของเราเนาะนะคะบริษัทของเรานะคะเป็นคฤหาสน์พันล้านอยู่ที่หลังโลตัสพระราม 3นะคะถ้าใครเข้าปีที่12แล้วถ้าเราทุกคนนะคะที่เป็นสมัครเป็นสมาชิกแล้วนะคะยังไม่เคยมาบริษัทเลยนะคะต้องมาให้ได้นะคะมาเพื่อความเชื่อมั่นของท่านเวลาเราออกไปเจอพบเจอผู้คนนะคะเราจะได้มีความเชื่อมั่นเกิน 100% ว่าเคยไปมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นท่านจะได้ทำได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะนะคะซีเองนะคะไม่ได้ทำอะไรแบบยุ่งยากอะไรเลยนะทำแบบง่ายๆเลยบริษัทอยู่ที่ไหนต้องไปนะคะแล้วก็ท่านต้องเชื่อมั่นตัวท่านประธานเนาะเกิน 100% นะคะท่านประธานของเราจับต้องได้มีตัวเป็นๆอยู่ที่คฤหาสน์พักที่นี่นะคะไม่ใช่เหมือนบริษัทบางที่เนาะประธานอยู่ต่างประเทศอย่างนี้เนาะนะคะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเราจะไปเอาอะไรกับใครใช่ไหม ของเรานี่ท่านประธานของเรานะตัวเป็นๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องมีความเชื่อมั่นนะคะศรัทธาเกิน 100% ในตัวท่านประธานนะคะเมื่อเรามีความเชื่อมั่นศรัทธาเกิน 100% นะคะเราจะสำเร็จได้ไวนะคะเวลาเราออกไปพบเจอผู้มุ่งหวังนะไปด้วยความเชื่อมั่นศรัทธาไปด้วยความรู้เต็มเปี่ยมเราจะสำเร็จไวนะคะอย่างนี้เลยเนาะในแผนการตลาดของเราก็นะคะท่านต้องมีความเชื่อมั่นในแผนการตลาดเนาะนะคะเกิน 100% เหมือนกันนะคะที่นี่ดีที่สุดนะคะแนะนำปุ๊บได้เงินปั๊บนะคะและไม่มีวันใดเลยที่ท่านมีรายได้แล้วไม่ได้เงินนะคะทุกเช้านะคะเงินออกมานะเรารับรายได้ทันทีเลยนะคะเพราะฉะนั้นต้องมีความเชื่อมั่นนะคะในแผนการตลาดของเรานี่เกิน 100% เช่นกันเนาะมันง่ายมากๆเนาะในที่ของเราบริษัทของเราเตรียมความพร้อมไว้ให้กับทุกคนหมดแล้วนะคะมีคฤหาสน์ที่มั่นคงพันล้านนะคะมีแผนการตลาดที่ใช่ชัดเจนนะคะมีท่านประธานที่ตัวเป็นๆที่ใช่ชัดเจนท่านต้องการให้คนรากหญ้าของเราทุกคนพบกับทางรอดนะคะเพราะฉะนั้นท่านนำพาตัวเองเข้ามานะคะจะพบทางรอดด้วยกันนะคะง่ายๆเนาะง่ายๆเลยนะคะแล้วที่สำคัญนะคะทุกคนเนาะที่เรานะคะที่จะสำเร็จได้ไวทุกคนจะต้องมีความฝันด้วยนะคะทุกคนทุกขณะจิตเนี่ยต้องมีความฝันนะมีความฝันว่าเราจะทำเพื่อใครนะคะทุกคนจะต้องมีความฝันนะว่าจะทำเพื่อใครถ้าเราแบบว่าทำเพื่อตัวเองบางครั้งอาจจะทำไปเรื่อยๆเนาะทีนี้เราจะต้องทำเพื่อคนที่เรารักนะคะทำเพื่อคนลูกของเรานะคะเราจะต้องมีฟังว่าเราต้องการให้ลูกของเราได้สุขสบายนะคะ ลูกของเราจะลำบากไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมีความฝันว่าจะทำเพื่อใครนะคะทำเพื่อลูกทำเพื่อคนที่ท่านรักที่สุดเลยนะคะแค่นี้เองเนาะทีนี้ของเรานะคะมีกองมรดกอยู่ด้วยนะคะท่านลองดูเลยว่าท่านต้องการให้ลูกของท่านเนี่ยได้รับมรดก 5,000 บาทต่อวันหรือว่า 15,000 บาทต่อวันหรือว่า 35,000 บาทต่อวันเนาะหรือว่า 75,000 บาทต่อวันเพราะท่านเนี่ยมีสิทธิ์เลือกแค่ครั้งเดียวตลอดไปนะคะตลอดชีวิตตลอดไปเพราะฉะนั้นต้องเลือกให้ถูกต้องนะคะอย่าผิดพลาดถ้าเลือกผิดพลาดแล้วก็นะคะก็ลูกของท่านก็ได้รับมรดกน้อยแค่นั้นเองเนาะนะคะอนาคตข้างหน้านะคะไม่ว่าขณะนี้เรารับราชการอยู่นะคะหรือทำงานบริษัทอยู่นะคะความมั่นคงมันไม่มีเนาะความหมายความว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนอย่ามั่นใจในงานที่เราทำอยู่ประจำนะคะเราต้องมีรายได้นะเข้าบ้านอย่างน้อย2ช่องทางขึ้นไปเพราะฉะนั้น Top Up คือตอบโจทย์นะคะที่มั่นคงแล้วก็ใช่เลยเนาะเพื่อความสุขสบายของครอบครัวของท่านเลยนะคะที่สิอยู่ที่นี่มานะคะยี่อยู่ที่นี่มาเนาะจะ3 ปีแล้วนะคะเราก็นะคะทุกคนนะคะอยู่ที่นี่นะคะตั้งแต่ที่เราเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะทุกคนจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะเหมือนที่ซีเอที่ตั้งแต่สมัครเข้ามาใหม่ๆเนาะมีเป้าหมายตอนนั้นนะคะเป้าหมายครั้งแรกนะคะ Emerald นะคะเมื่อเป็น Emerald แล้วใน148วันที่ผู้ MC บอกก็คือเป้าหมายคือ Diamond นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนเนาะนะคะเมื่อเราเข้ามีความฝันแล้วเพื่อลูกของเราเพื่อคนที่เรารักเราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนทุกคนจะต้องเป็น Diamond ต้องมีเป้าหมายด้วยนะคะถ้าเราทำไปเรื่อยๆนะคะเราก็ไม่มีแรงเหวี่ยงเมื่อเราทำไปเรื่อยๆทีมงานเราก็ทำไปเรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่เราจะสำเร็จเนาะนะคะเราจะต้องมีเป้าหมายว่าเป็น Diamond นะคะเมื่อการที่เราจะเป็น Diamond ได้นะคะเราจะต้องเริ่มที่ Ruby เดือนนี้นะคะ วันนี้ก็เหลืออีกไม่กี่วันแต่ก็สามารถเป็น Ruby ได้นะคะ Ruby เดือนนี้นะคะแล้ว Ruby ติดต่อกัน 6 เดือนเป็น Emerald นะคะแล้วก็สร้างคนที่คุณรักที่สุดนะคะ2คนนะคะก็คือคนในครอบครัวเราเหมือน Diamond โค้ชวิเชียนนะคะสร้างภรรยา1คนแล้วก็สร้างลูก1คนเห็นไหมคะก็เป็น Diamond ท่านประธานก็บอกเลยนะคะเมื่อเราเป็น Emerald แล้วก็สร้างคนที่เรารักนะคะมากที่สุดอย่างน้อย2คนขึ้นไปนะคะเราก็จะเป็น Diamond ได้นะคะเราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนอย่างนี้นะคะเราก็จะได้สำเร็จได้ไวทำทุกอย่างก็ต้องมีเป้าหมายนะเหมือนงานประจำของเราทุกคนเนอะนะคะก็ต้องมีเป้าหมายกันนั่นเนี้ยบางคนเป้าหมายที่งานประจำก็อยากจะเป็นหัวหน้าอยากจะเป็นผอ.อยากจะเป็นหัวหน้าพยาบาลหรือเป็น C8 C9 เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นทุกงานเลยจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนเนอะนะคะทุกคนต้องมีเป้าหมายเข้ามาแล้วต้องมีเป้าหมายอย่าทำแบบลอยๆทำไปเรื่อยๆนะคะจะสำเร็จช้านะคะพี่สีเองมีเป้าหมายตั้งแต่วันแรกที่ทำเลยนะคะมีเป้าหมายตั้งแต่วันแรกที่ทำเลยนะต้องขอบคุณวันนั้นที่เรามาอยู่บริษัทวันแรกที่มาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของ Ruby เนาะที่มีสีเห็นโค้ชพี่หมูนะคะโค้ชซูเจินแล้วก็ พี่จัมโบ้ของเราเนอะนะคะเป็น Emerald สิมีเป้าหมายเลยว่าฉันต้องเป็น Emerald ให้ได้อย่างนี้นะคะแล้วก็ทำตามเป้าหมายนะคะเมื่อเป็น Emerald แล้วก็ฉันจะเป็น Blue Diamond ให้ได้นะคะเป็นมีตามเป้าหมายขึ้นมาตลอดเลยเนาะทีนี้การที่เราจะถึงเป้าหมายได้นะคะทุกคนเนาะ จะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว ทุกคนจะต้องโฟกัสนะคะโฟกัสที่ชัดเจนด้วยคำว่าโฟกัสนะคะก็คือว่า ทำที่ Top Up ธุรกิจที่เดียว จดจ่อมุ่งมั่นนะคะโฟกัสที่นี่นะคะมุ่งมั่นไปข้างหน้าเหมือนม้าลำปางนะคะไม่แวะชิมอะไรข้างทางนะคะ ถ้าเราทำที่ Top Up ธุรกิจแล้ว เรายังมีบริษัทที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 นะคะ ด้วยไม่สำเร็จ เพราะว่าเรายังไม่ได้โฟกัสนะคะ แบบนี้เนาะนะคะ เราจะสำเร็จได้ไวนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ เราต้องโฟกัสเราถึงจะสำเร็จได้ไว การขี่ม้าสองตัวเข้าเส้นชัยไม่มีใครที่สำเร็จได้นะคะ ตกม้าตายข้างทางแน่นอนเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะโฟกัสนะคะโฟกัสให้ชัดเจนไปให้ถึงเป้าหมายแค่นี้เองนะคะ อยู่ที่ใจของเรานะคะ ทุกคนทำได้หมดเลยอยู่ที่ใจของเราว่าจะเอาจริงหรือเปล่า อย่ามีข้อแม้ข้ออ้าง บางคนมีข้อแม้ข้ออ้างว่าโอ้ไม่มีเวลาข้อนี้เป็นข้อที่หนึ่งที่จะได้ยินเนาะไม่มีเวลานะคะ พูดกันบ่อยนะคะ ทุกคนมีเวลาเท่ากัน 24 ชั่วโมง พี่สีเองตามที่โค้ชแตงบอกเนาะมีเวรจริงๆมีเวรเช้าเวรบ่ายเวรดึก เปลี่ยนเป็นเวรดึกหมดเลยนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ นะครับเที่ยงคืนถึง8โมงคงไม่มีใครตามพี่สีไปทำอะไรแน่นอนนะคะ พี่สีเองอยู่เวรเที่ยงคืนถึง8โมงเกือบทุกวันพยาบาลขาดนะคะ ออกเวรมาแล้วก็มาทำดูแลเนาะแพลตฟอร์ม ITS ของเราออฟไลน์นะคะ แล้วก็ออนไลน์นะคะ ทุกวันเหมือนกันนะคะ จดจ่อทุกวันเนาะนะคะ ทุกวันเลยนะ แล้วที่สำคัญนะคะ การที่เราจะสำเร็จด้วยไวอีกข้อหนึ่งความคิดบวกนะคะ คิดบวกในทุกเรื่องเลยนะคะ คิดบวกมาก คิดบวกของเกี่ยวกับเรื่องบริษัทของเรา คิดบวกท่านประธาน คิดบวก upline คิดบวก downline ทีมงาน คิดบวก sideline นะคะ คิดบวกในทุกๆเรื่องนะคะ เมื่อเราคิดบวกมากสำเร็จไว คิดบวกน้อยไม่สำเร็จช้า คิดลบไม่สำเร็จ โดยเฉพาะถ้าคิดลบกับ upline นะคะไม่สำเร็จเพราะเราลืมบุญคุณเนอะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้เป็นเรื่องสำคัญเหมือนเราคิดเรารักพ่อแม่ใช่ไหมเราต้องกตัญญูกับพ่อแม่เพราะฉะนั้นทุกคนต้องคิดบวกกับ upline นะคะข้อนี้ถือเป็นคติอีกข้อหนึ่งที่สิทำมาเนอะคิดสิขอบคุณนะคะ upline ตลอดเวลาเลยนะคะขอบคุณ upline ขอบคุณ upline อย่างนี้ตลอดเวลานะคะตลอดเวลาจริงๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญอีกหนึ่งข้อนะคะ พัฒนานะคะทุกคนที่นะคะเข้ามา Top Up List นะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะผู้นำใหญ่มาจากที่ไหนก็แล้วแต่ หรือเป็นนะคะคนเก่งมาจากที่ไหนก็แล้วแต่นะคะเราใน ITS ของเราเป็นเรื่องใหม่เหมือนพี่ CA นะที่ตอนนั้นผ่านงานเครือข่ายมาเกือบ10ค่ายแต่พอใน ITS ไม่รู้เลยนะคะเข้ามาก็เชื่อฟัง upline นะคะ นะครับ upline บอกอะไรนะคะไม่เถียง ถามนะคะเมื่อเราไม่รู้เราถามนะคะทำตามแค่นี้เองนะคะเราจะบอกว่าเรารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วนะคะรู้ไม่จริงตกม้าตายนะคะเราต้องทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วพร้อมที่จะรับพร้อมที่จะเรียนรู้ทุกอย่างนะคะแล้วก็พัฒนาตัวเองไปข้างหน้าตามที่บอกไปแล้วว่าห้องเรียนรู้ของเรามีมากมายยกมือฉายไฟบอกกับ upline ของเราว่าต้องการสำเร็จ upline ที่ดีนะคะ upline ที่ประสบความสำเร็จก็จะจับมือเรานะคะแล้วก็จะสำเร็จไปด้วยกัน upline ที่ดีก็จะไม่ทิ้งทีมงานนะคะไม่ปล่อยทีมงานนะคะจับมือทีมงานไปด้วยกันนะคะ upline ที่ดีนะคะก็ต้อง standby ดูแลทีมงานเนอะนะคะที่สำคัญเนอะนักธุรกิจโทรศัพท์เนี่ยต้องอยู่กับตัวนะคะรับโทรศัพท์ให้ไวนะคะถ้าเรายังไม่ได้รับโทรศัพท์ทีมงานก็โทรกลับทันทีนะดูแลทีมงานไปด้วยกันนะคะเมื่อเราพาเขามาแล้วเราต้องดูแลทีมงานของเราให้สำเร็จไปด้วยกันนะคะข้อนี้เป็นข้อที่4นะคะปฏิบัติตลอดมานะคะแล้วที่สำคัญเลยเนาะพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะคะเราบอกกับตัวเองเลยเนาะเราก็บินไม่ได้ใช่ไหมคะเราไม่เป็นนกใช่ไหมเราบินไม่ได้นะคะเราก็วิ่งเราวิ่งไม่ไหวเราก็เดินนะคะเราเดินไม่ไหวเราก็คลานเนาะนะพัฒนาตัวเองไปข้างหน้านะคะอย่าอยู่นิ่งอยู่กับที่เนาะนะคะอย่าอยู่นิ่งอยู่กับที่ข้อนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำเนาะงานออฟไลน์นะคะสีบอกว่างานออฟไลน์เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเครือข่ายอาหารเสริมสีก็ทำออฟไลน์มาตลอดงานออฟไลน์สีก็ทำมาเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทยเนาะขึ้น Emerald แล้วก็ขึ้น Diamond นะคะงานออฟไลน์ก็ทำงานออนไลน์โควิดมาก็มาหัดเปิดปิดไมค์ในออนไลน์นะคะครั้งแรกก็เข้ามาห้องของอะไรนะโค้ชมาเรียนพาเข้าห้องของโค้ชวิเชียรท่าน Diamond วิเชียรเนี่ยเข้ามาก็ทำไม่เป็นครั้งแรกก็ทำเป็นนะคะพัฒนาตัวเองต่อมานี้นะคะพี่สีเองอยากจะบอกอีกหนึ่งข้อนะคะทุกคนพัฒนาได้ใครที่ขณะนี้171ท่านถ้ายังไม่มีแอป TikTok อยู่ในมือถือของท่านนะคะถือว่าท่านล้าหลังนะคะโลก TikTok เป็นโลกที่กว้างไกลนักธุรกิจยังมาอยู่ในโลก TikTok เพื่อต่อยอดธุรกิจดารานักแสดงยังมาสร้างตัวตนในโลก TikTok เพื่อขายสินค้าแล้วเราล่ะคะนะคะ upline ของเราอาจจะหมดไปแล้วหรือออฟไลน์ของเราเนี่ยขณะนี้เนาะขึ้นรถไปก็อาจจะเสียค่าน้ำมันใช่ไหมทุกคนนะคะจะต้องมีแอป TikTok แล้วก็มานะคะ สร้างตัวตนในแอป TikTok นะคะบอกเลยเหมือนโค้ชเนตตี้โค้ชพลังจักรวาล ที่ท่านนะทำในแอป TikTok อย่างเดียวนะคะท่านได้เป็นนะคะตำแหน่งเจนะคะตอนนี้นะคะมีเงินฝากออมสินมากมายเกินครึ่งล้านแล้วนะคะก็อยู่กับแอป TikTok อย่างเดียวนะคะเราต้องพัฒนาตัวเองอย่าคิดว่าฉันทำไม่ได้หรอกฉันก็ออฟไลน์อย่างเดียวทำไมคนอื่นทำได้ นะคะเราจะต้องมีเพื่อนครบ 1,000 คนนะคะมีปุ่มรวยในมือถือมีปุ่ม ATM ประจำบ้านต้องคว้าโอกาสนะคะตั้งกล้องไลฟ์สร้างตัวตนในโลก TikTok นะคะพบเจอผู้นำให้มากมายในโลก TikTok เนอะเหมือนที่โค้ชเนตตี้ของเรานะคะสำเร็จในโค้ชแอป TikTok ของเรานะคะแล้วเหมือนพี่สิพยาบาลนะจะบอกว่า ruby ใหม่ป้ายแดงเมื่อเช้านี้เกิดมาจากโลก TikTok นะคะออนไลน์ไปเนาะเจอท่านในโลก TikTok นะเป็นพี่พยาบาลเนาะนะคะแล้วก็สร้างท่านท่านก็ตัดสินใจสำเร็จแต่23 วันจากแอป TikTok ของเรานะคะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆมันไม่ใช่เรื่องตลกนะคะเมื่อก่อนที่พี่สีเองก็คิดว่ามันเป็นเรื่องตลกมาร้องรำทำเพลงใน TikTok นะอันนี้คือรักทุกคนนะคะต้องการให้ทุกคนเนี่ยอย่าคิดว่าฉันทำไม่ได้คนอื่นมันเก่งมันก็ทำได้ฉันทำไม่ได้ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดเราต้องพัฒนาตัวเองนะคะบางคนบอกว่าฉันทำออฟไลน์อย่างเดียวแค่ขึ้นรถนะคะออกจากบ้านคุณต้องเสียค่าน้ำมันแล้วเป็นพันสองพันแต่คนอื่นก็อยู่ในแอป TikTok เขาเจอคนทั่วโลกใครไม่จะสำเร็จได้ไวกว่ากันนะคะบอกอย่างนี้เลยนะคะ TA นะคะครั้งแรกไม่สนใจแต่ต้องขอบคุณคุณคุมิ TikTok TV ที่คอยแบบว่ามาแบบกระตุ้นอยู่นั่นแหละนะแล้วท่านน่ะ ว่ามีความสำเร็จจึงดึงดูดความสำเร็จจากพี่สิไปที่เป็น diamond ใช่ไหมท่านแบบสร้างเงินแสนติดต่อกัน6 เดือน เป็น emerald สิจึงมองเห็นว่าโอ้ยทำไมเขาทำได้เนาะแปลว่า TikTok ต้องมีอะไรดีเราก็เป็นคนน้ำไม่เต็มแก้วนะคะ diamond ก็ไปเรียนกับ emerald ได้นะคะไปเรียนรู้นะคะแล้วก็พัฒนาตนเองแล้วก็มีเพื่อนครบ 1,000 คนกล้าตั้งกล้องไลฟ์แล้วก็มาตั้งตัวตนนะจนเกิดวันนี้นะคะตอนนี้เนาะนะคะในแอป TikTok คือมีเพื่อนมากมายที่รอสมัครเลยมากมายเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนนะคะพัฒนาตัวเองนะคะก้าวไปข้างหน้าคว้าโอกาสนี้ตามที่พี่สิบอกเลยนะถ้าใครไม่คว้าโอกาสนี้ถือว่าท่านล้าหลังล้าสมัยนะคะจะบอกงี้เลยคนอื่นเขาออฟไลน์ด้วยออนไลน์ด้วย TikTok ด้วยแต่เราทำออฟไลน์อย่างเดียวนะคะไม่ทันคนอื่นเขานะคะเพราะฉะนั้นฝากไว้เลยนะฝากไว้ด้วยความรักเลยเนาะนะคะฝากไว้ด้วยความรักเลยนะอยากให้ทุกคนนะพัฒนาตัวเองไปข้างหน้าแล้วสำเร็จไปด้วยกันนะคะสำเร็จไปด้วยกันซึ่ง ruby ของพี่สิในวันนี้บอกเลยท่านบอกว่าจะเป็น emerald ภายใน 31 มกราคม 67 เห็นไหมคะ TikTok นะคะพวกคนเนาะนะคะจากที่ว่านะคะไม่เคยสนใจเลยนะคะไม่เคยสนใจเลยนะคะเมื่อมองหาจึงมองเห็นนะคะทุกคนนะคะฝากไว้ด้วยเนาะ อีกหนึ่งข้อนะคะที่จะทำให้นะคะเราไม่ประสบความสำเร็จเลยคือว่าการที่เรายอมแพ้จากคำพูดของคนอื่นเนาะเรามาเรียนรู้ในบริษัทเราเข้ามาฟังนะตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นตัวมากมายเลยนะคะออกไปนอกบริษัทไปแนะนำเพื่อนเพื่อนบอกว่ามือทำไม่ได้หรอกเนี่ยมันไม่ใช่หรอกมันเป็นหลอกลวงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะอ้าวจากการที่เราจะมั่นใจเราก็ไปเชื่อเพื่อนทั้งเพื่อนไม่เคยมาเลยเนาะนะคะเพราะฉะนั้นไม่ได้นะคะเราต้องมีความที่มั่นใจในตัวเองนะคะเราต้องเป็นคนที่นะคะมีความเชื่อมั่นในตัวเองมั่นใจในตัวเองนะคะแล้วเราก็นะคะสำเร็จให้เพื่อนดูนะคะเพื่อนจะได้ตามเรามานะคะอย่างนี้เลยนะง่ายๆนะคะเราอย่าเป็นแบบว่ากระต่ายตื่นตูมช่วงแรกอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นไปแนะนำเพื่อนเพื่อนบอกเพื่อนไม่เห็นด้วยเราก็ล้มเลิกตามเพื่อนไปไม่ได้นะคะเราเป็นผู้ที่นะคะมาแล้วเราต้องสำเร็จให้เพื่อนดูนะคะเพื่อนจะตามเรามานะคะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่นะคะ ทำเป็นไปไม่ได้ในของบริษัทเรานะคะของบริษัทเราเลยเนาะนะคะช่วงท้ายนี้นะคะจะหมดเวลาแล้วเนาะจะหมดเวลาช่วงท้ายนี้นะคะก็คือว่าบอกว่านะครับ คนอื่นทำได้นะคะเราต้องทำได้เนาะในโลกของ Top Up มันง่ายนะคะมันง่ายเลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนนะพัฒนาตัวเองนะคะเติบโตไปด้วยกันพัฒนาตัวเองไปข้างหน้านะคะ คนอื่นทำได้เราต้องทำได้ในทุกเรื่องนะแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะอาจารย์ชินนะคะพี่ซีเอก็บอกว่างานประจำก็ทำเนาะแล้วก็ทำหลายๆอย่างนะคะอาจารย์ชินเนี่ยเป็นกุนซือนะคะแห่งความสำเร็จของทีมสิพัชชาตั้งแต่สีลงไปเลยและทีมงานทุกคนนะต้องขอบคุณอาจารย์ชินเลยที่ดูแลทีมงานดูแลสิพัชชามาเป็นอย่างดีนะคะท่านเป็นกุนซือเลยเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนคะก็มีกุนซือเหมือนกันนะคะมี upline มีคนที่ต้องการที่จะแบบว่าช่วยท่านทุกคนที่เข้ามาใหม่ไม่ต้องกลัวนะคะใน Top Up ของเราเนาะนะคะมีผู้คนที่นะคะสำเร็จไปด้วยกันนะคะทุกทีมนะคะจะช่วยท่าน upline ของท่านก็จะช่วยท่านจะจับมือสำเร็จไปด้วยกันเพราะฉะนั้นคนใหม่เอ่ยนะคะไม่ต้องกังวลเลยว่าจะไม่สำเร็จจะทำไม่ได้นะคะส่วนคนเก่าที่เราเป็นสมาชิกแล้วนะคะก้าวไปข้างหน้าเลยนะคะอย่างมั่นใจเลยนะคะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจเลยนะคะคนอื่นทำได้เราต้องทำได้นะคะเพราะว่าเขาก็คนนะคะเราก็คนนะคะย่นย่อหรือเขามีมือเรามีหัตถ์ใช่ขัดสนนะคะเขาทำได้เราต้องทำได้ใช่อับจนเกิดเป็นคนไม่คิดสู้ดูใช่คนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะขอมอบไม้ทองคำนี้คืนให้กับโค้ชจีนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ และนี่คือเหตุผลของการนะฮะสร้างความสำเร็จจนขึ้นตำแหน่ง Blue Diamond ของโค้ชพิสิพัชชาภูนิรันธนกุลของเรานะครับ กับวิสัยทัศน์และเคล็ดลับสู่ความสำเร็จ กับการเรียนรู้ที่นะฮะไม่หยุดยั้งและก็คู่กับการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ นะครับ นี่คือหนทางของการ ประสบความสำเร็จและทุกคนนะครับสามารถที่จะร่วมนะฮะเขาเรียกว่า ลงมือทำนะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จแบบเดียวกับโค้ชสิพัชชาของเราได้เช่นกันนั่นเองนะคะ